สิ้นสุดการรอคอยสำหรับการแข่งขัน eSport Predator League นะคะทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดย เอเซอร์ และ อินเทล นะคะขอเปิดสนามแข่งขัน Thailand Predator League สองพันยี่สิบห้า กับเกม VALORANT นะคะอย่างเป็นทางการ เพื่อชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สองแสนห้าหมื่น บาท และเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะไปร่วมชิงชัยความเป็นหนึ่งในรายการ Asia Pacific Predator League สองพันยี่สิบห้า รอบ Grand Final นะคะชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สิบสี่ ล้านบาท ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย โดยภายในงานแถลงข่าวนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณนิธิพัฒน์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท เอเซอร์ คอมพิวเตอร์ พร้อมด้วยคุณวรชัยนะคะผู้อำนวยการฝ่ายขายกลุ่มธุรกิจค้าปลีก บริษัท Intel Microelectronics ประเทศไทย และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกมลนะคะคณบดีคณะดิจิทัลมีเดีย มหาวิทยาลัยศรีปทุมเข้าร่วมงาน และร่วมพูดคุยถึงรายละเอียดของการจัดงานในครั้งนี้ให้ที่ทราบกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับวันนี้เป็นงานแถลงข่าว Predator League นะครับซึ่งจะเป็นการหาตัวแทนประเทศไทย เพื่อไปแข่งในทัวร์นาเมนต์เรียกว่า Predator League นะครับที่เป็น ทัวร์นาเมนต์ระดับ Regional นะครับซึ่งจะแข่งในต้นปีที่ประเทศมาเลเซียนะครับ Predator League เนี่ยเราจัดแข่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับโดยการที่หาตัวแทน ของประเทศไทยแล้วก็ไปแข่งที่ final ในประเทศต่างๆนะครับซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการจัดที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับส่วนปีนี้เนี่ยในการหาตัวแทนเนี่ยเราจะไปแข่งที่มาเลเซียครับผมเกมที่เราใช้แข่งคือเกม VALORANT นะครับแล้วก็เราเริ่มรับสมัครแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ การทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะเริ่มแข่งประมาณเดือนตุลาคมนะครับจะเป็นการแข่งในรูปแบบที่เป็นออนไลน์ก่อนนะครับแล้วก็ คัดเลือกจนเหลือแปดทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็มาเจอกับทีมที่เป็น Invitation อีกแปดทีมรวมเป็นสิบหกทีมนะครับแล้วก็จะได้ คัดจนเหลือทีมสุดท้ายนะครับทีมเดียวเท่านั้นที่จะไปที่มาเลเซียครับผม Predator League เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ เป็นความร่วมมือกันระหว่าง Predator นะครับก็คือ Acer นะครับกับ Intel นะครับเราจัด ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับแม้แต่ในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับจะเห็นว่า ใน ช่วงที่เราไม่สามารถจัดแข่งขันกีฬาประเภทใดได้เลยแต่ว่า e-sport ยังเป็นกีฬาประเภทเดียวที่จัดแข่งขันได้ในรูปแบบออนไลน์นะครับฉะนั้น Predator League เนี่ยไม่ได้หยุดเลยนะครับเราจัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ผลตอบรับดีมากนะครับและเป็นการจุดประกายให้นักกีฬา e-sport เนี่ยได้เห็นนะครับในเรื่องของการแข่งขันที่เป็นระดับโปรหรือระดับอาชีพนะครับ เงินรางวัลเนี่ยใน Local Tournament ที่เรา จัดแข่งขันเนี่ยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ในขณะที่ผู้ชนะ Grand Final นะครับ ซึ่ง ปีหน้าจะจัดที่มาเลเซียเนี่ย จะได้รับเงินรางวัลรวมสูงถึง สิบสี่ ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกีฬาที่มีเงินรางวัลค่อนข้างสูงครับผมครับ เอเซอร์มองเห็นว่า e-sport จริงๆ มันคือ ซอฟต์พาวเวอร์ อย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกว่า รูปแบบของการจัดแข่งขันเองเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเนี่ย เราเป็นศูนย์กลางของนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว ถ้าเราสามารถที่จะดึง ทัวร์นาเมนต์ระดับ regional เนี่ยมาจัดในประเทศไทยได้ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับสำหรับช่วยส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ สิ่งที่ เอเซอร์ ทำก็คือเราร่วมมือกับสถาบันการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยศรีปทุมเองนะครับ หรือปีนี้เองเราร่วมมือกับหอการค้านะครับ เพื่อฝึกเด็กพัฒนาเด็กนะครับ เพื่อให้เข้ามาอยู่ในโครงการ trainee ของเรานะครับ เรามีเป้าหมายสำคัญก็คือเราต้องการที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ Predator League ในประเทศไทยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งวันนั้นเรามั่นใจเลยว่าเราจะมีเด็ก ที่เข้าใจเรียนรู้เรื่อง e-sport นะครับ เข้ามาเป็นคนทำงานนะครับ เพื่อที่ว่าวันที่เขาจบการศึกษาเนี่ยเขาจะได้มีอาชีพนะครับ และเข้าใจ องค์คาพยพของ e-sport นะครับ ไม่ใช่แค่นักกีฬา e-sport ที่เป็นปลายทางยอดน้ำแข็งนะครับ จริงๆ ตัวอุตสาหกรรมเองเนี่ยมันต้องการคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกม เรื่องของ broadcast หรือเรื่องอื่นๆนะครับ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราได้มี การร่วมมือกับสถานศึกษา ซึ่งเป็นผู้ผลิตบุคลากรจริงๆ เพื่อออกมาตอบรับกับสิ่งที่เราต้องการในอุตสาหกรรมครับผม เราเริ่มกับ ศรีปทุมมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ มีเด็กเข้าร่วมโครงการประมาณ สิบห้า ท่านนะครับ แล้วเราก็คัดเด็กไปกับเราสองท่านที่เมื่อกี้ได้มีโอกาส ขึ้นไปแชร์ประสบการณ์นะครับ เด็กเนี่ยจะได้เรียนรู้ในในมุมที่เขาอาจจะไม่ได้รับรู้จากการเรียนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการทำงานจริงเนี่ยมันยังมีมุมอื่นๆที่ในตำราไม่มีสอนนะครับสำหรับเด็กเองเมื่อกี้ถ้าได้ฟังผมเชื่อว่าเด็กได้รับประสบการณ์อย่างเต็มที่เลยนะครับ ในขณะที่ตัวมหาวิทยาลัยเองนะครับ ก็จะได้ เข้าใจว่าสิ่งที่อุตสาหกรรมต้องการจริงๆคืออะไรนะครับ เพื่อที่จะผลิตเด็กออกมาให้ตรงกับสิ่งที่อุตสาหกรรมต้องการนะครับ เป้าหมายของเราจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเราต้องการผลักดัน e-sport ให้เป็นอาชีพนะครับ ในเรื่องของกีฬาอาชีพด้วย และอุตสาหกรรมต่อเนื่องทุกอย่างให้มันเป็นอาชีพนะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่า e-sport อ่าเป็นเป็นกีฬาด้วย แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่สามารถเติบโตด้วยนะครับเติบเติบโตได้แล้วก็ส่งผลดีต่อประเทศซึ่งเรามีความพร้อมมากมากเลยนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยในการที่จะเป็นตัวแทนในการจัดทัวร์นาเมนต์เหล่านี้นะครับ แน่นอนแน่นอนครับ ตอนนี้เรา เราพร้อมนะครับแต่อย่างที่ที่จะเปิดเข้าไปกับมหาวิทยาลัยอื่น แต่ว่าอย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับ เราก็อยากได้มหาวิทยาลัยซึ่งมีความพร้อมด้วยเช่นกันนะครับ เหตุผลที่เราร่วมมือกับทาง ศรีปทุมและหอการค้า เพราะว่าเขามีคณะหรือว่ามีภาควิชาที่ตรงกับสิ่งที่ ที่อุตสาหกรรมต้องการนะครับ ก็คือดิจิทัลมีเดียหรือ e-sport นะครับ ทั้งสองมหาวิทยาลัยเนี่ยมีนะครับ และเราเชื่อว่าจะตอบโจทย์ที่สุดตรงที่สุดก่อนนะครับ ส่วนมหาวิทยาลัยอื่นที่อยากจะให้นักศึกษามี ความรู้เพิ่มเติมในสายเนี่ยเราในอนาคตเนี่ยเราอาจจะจัดเป็นคอร์สสั้นๆ เพื่อฉายภาพให้เห็นนะครับ ว่าอุตสาหกรรมจริงๆเนี่ยมันมันเยอะมันมากกว่าที่เห็น เล่นเกมกันอยู่นะครับ มันยังมีอะไรที่อยู่ข้างหลังบ้าน มันมีอะไรที่คนผู้อยู่เบื้องหลังอะนะครับ ซึ่งซึ่งต้องการบุคลากรพวกนี้เพิ่มขึ้นด้วยครับผม ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ Predator League สองพันยี่สิบห้า นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ผมเชื่อว่าน้องๆในวงการ e-sport เนี่ย น้องๆน่าจะ คุ้นเคยนะครับ แล้วก็ปีนี้เราก็เริ่มรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ มาร่วมเป็น ตัวแทนประเทศไทยนะครับ ไป นะครับคว้าชัยกับเรา สิบสี่ ล้านบาทนะครับ ที่มาเลเซียครับ ขอบคุณนะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะเข้าร่วมแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ Thailand Predator League สองพันยี่สิบห้า นะคะสามารถสมัครได้แล้ววันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน และจะมีการแข่งขันในรอบ Qualify นะคะในวันที่ สิบถึงสิบสาม ตุลาคม และในรอบ Final นะคะวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ โดยดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage ของการจัดงานได้เลยนะคะ